ไม่อยากให้พูดมากต้องซื้อชาให้แค่นั้นแหละจบ
ชานมไข่มุกเหรอ
ชาแนล
คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
แหลกแหลก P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  E แหลก P P E แหลกสวัสดีครับผมพีทอีแหลกครับผมวันนี้
เป็นคนไทยปะเนี่ยทำไมไม่ยกมือไหว้
สวัสดีครับผมพีทอีแหลกครับผมมีคนเขาบ่นเขาว่าเขาว่ากินไม่มีความสุขเลยชอบอวยวันนี้จะกินแบบแม่งให้มีความสุขอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามานั่งกินแบบชิลๆเลยแล้วก็พูดด้วยแล้วมีอะไรก็จะคุยกันเลยอยากกินเหมือนแบบในเกาหลีเขาชื่ออะไรวะเต็ง
ดีค่ะ
วอนบิน
มึงอะเดี๋ยววอจะบิน
ทะยานบิน
ใครขยานบิน ซูบินป่ะ
เออ
เนี่ยอยากจะกินแบบที่เวลาเขากินอ่ะเขาแบบ
อันนี้มันเหมือนหมากิน
ไม่ก็คือกินตามสไตล์พีทเนี่ยแหละวันนี้เป็นเมนูที่ผมชอบทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งเกาหลีอยากจะบอกว่า5ห่อ
ห้าห่อ
ฮะเฮ้ยแป๊บทำอะไรแป๊บ
ไม่เดี๋ยวโป๊ไง ก็พี่เขาบอกกินอะไรเกาหลีเกาหลีผมก็เลยเนี่ยใส่ฮันบกมา
อันโบตัวเองทำอะไรตัวเองอยากทำอะไรตัวเองทำเลยเขากินเฟรนช์ฟรายรอนะเฟรนช์ฟราย
กินเฟรนช์ฟรายกับชีสเนี่ยนะ
เฟรนช์ฟรายเนี่ยกินเปล่าๆก็นะนี่ต้องกินอย่างนี้ อร่อย ต้องเพิ่ม
กระยอกกระยอก บีบใส่ปากไหมบีบใส่ปาก
ไม่มันต้องกินคู่กันดิ
อันนี้ตะเกียบหรืออะไรมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
เองซื้อไปตอนไหนเนี่ย
กูนึกว่าเสาเข็มสารภูมิไปแต่
เขาว่ามันเหมาะกับตัวเองไง
เขาคุยกันนะน่ารัก ตัวเองเขา ไปด้วยกัน
ยังจะกินเฟรนช์ฟรายหมดแล้วเหรอมันค่อยๆกินแบบ
เขามีความสุขของเขาเขาเป็นคนกินอย่างเงี้ยของเขาอะไปทำไมอะ
ต่อยกันมาล่ะ
โอ้ย
ใส่อะไรอ่ะชีสใส่อะไร
อ๋อชีส ALLOWRIE ค่ะใส่ลงไปในนี้แล้วเดี๋ยวจะ burn
burn เดี๋ยวเขา burn เองเขา burn เขาชอบ burn เขาขอ burn เขา burn เขาชอบ burn
burn ด้วยไฟนะ
burn ด้วย
เฮ้ยใส่ลงไปแล้วเหรอไม่บอกเลยรายการอาหารนะเฮ้ยทำอะไรต้องบอกตากล้องด้วย
ไม่ครับเขาก็บอกเขาชอบ real ๆครับ
ตอนนี้กำลังจะแกะถุงนะคะ
โอ้ย
ค่อยๆจะแกะทีละนิดนะคะแต่ยังไม่ได้ แล้วก็แกะกำลังจะได้แล้วตอนนี้กำลังจะแคะ
ไม่ต้องบอกขนาดนั้นก็ได้
ตัวเองมันจะไหม้ไหมอ่ะแล้วเขาทำให้เดือดอ่ะปั๊บมึงมาช่วยดิ
เฮ้ย burn เมียพี่เหรอ
ยังเรียนไม่จบเลยไหม
อันนี้เป็นเทปที่กูมีความสุขในหลายๆเทปเลยจริงๆได้กินในสิ่งที่เราชอบจริง
ๆที่ผ่านมาคือไม่ชอบเหรอ
มันก็ชอบแหละแต่คนชอบกดดันกินน้อยก็บ่นกินมากก็บ่นสปอนเซอร์เข้าก็บ่นอันนี้มันเผ็ดอ่ะเอง
ชีสเผ็ดมีด้วยเหรอ
ต่างกันยังไงอ่ะ
เขามีแต่เค็ม
อีกอันนึงเป็น
อันเดียว
อีกอันนึงเป็นเชดดาร์อีกอันนึงเป็น mix
เนี่ยได้แล้ว
มันมีไฟอยู่ เฮ้ยไม่เว้ยไม่เว้ย เอาสวดเลยมึงเริ่มไหม้แล้ว พี่ชอบแบบไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
ชอบแบบไม่ไหม้ไม่ไหม้แล้วก็ไม่ไหม้
สรุปไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
ไม่ไหม้
เอาเลือกเอาสักอันดิไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
ไม่ไหม้ เดี๋ยวกูจะเผามึงเนี่ย
เฮ้ยน่ากินว่ะ
ไหนลองสะบัดข้อหน่อยค่อยๆสะบัด
อ่ะตัวเอง
เป็นเอาอะไรมาให้
ตะเกียบอ่ะตัวเองนี่ช้อน
ขอแบบซูวอน
มันจะยืดไหม
ไม่ยืด
ทำไมไม่ยืดอ่ะ
เพราะกูจะกินอ่ะจะยืดเยิดอะไรอ่ะ
มันต้อง burn อีกอย่างนั้นอ่ะมันต้องทำเอา
ตัวเองมา burn ให้เขาหน่อยดิ
ร้อนอะไรไงตอนที่เจนทำมาร้อนๆพี่พีมันไม่ได้ถ่ายเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ชิมกระเดือก
ใครเขาเลือกตะเกียบมาให้กูวะ
มันต้อง burn ให้เยิ้มเลย
ละลายเลยป่ะ
ใช่ให้แฉะก่อน
นั่นแหละ
ต้อง burn ห่างๆ
พอแล้วเต็งพอแล้ว กูหิวแล้ว
เนี่ยใครส่งสัญญาณขึ้นวิทยุมาวะ
ทำไมวะ
คึกคักคึกคักคึกคัก
ไว้เล่นช็อต
ไม่ได้ช็อต
แดมแดมแทมแทม
ลิ้นแตะไป
ใครเขาจะกินคำใหญ่ขนาดนี้วะ
ถือสิคะ
มึงก็จะป้อน
เอากลัวเมียมันกันเรา
โอ้
โอ้
มันน่าชอบเสีย
พูดอะไรวะ
เอา
บินไง
เขา
กินแล้วก็แบบว่ามีความสุขอย่างเงี้ย
ตรงใจอยากให้กูมีความสุขจังเลยอยากได้อะไรหรือเปล่า
กินไปไม่อยากให้พูดมากต้องซื้อชาให้แค่นั้นแหละ
ชานมไข่มุกเหรอ
ชาแนล
ซูมบึบ เป็นไงล่ะคุณผู้ชมครับ ผมเห็นแล้วกูหิวมากเลยตอนนี้
หิวข้าว
หิวเจนเนี่ย เนี่ยแล้วคนดูก็หาว่ากูปีนเกลียวไงปกติกูไม่ปีนเกลียวปีนต้นงิ้ว
ไม่จบไว้เด็กชายนี้
โอ้โหชีสแค่นั้นยังไม่พออีกเลยไงวะไหนคนที่ดูแบบเยิ้มๆคนที่ดูอีก
มันเยิ้มดีนะ
ว้าว โฟกัสกัน ไม่เยิ้ม เขาป้อนกันนะ
จะได้หมดเร็ว
ก็รู้สึกเหมือนควานช้างป้อนอาหารช้างไง
แต่จริงๆแล้วคนที่ดูพีทอีทแหลกนะฮะผมก็อยากให้เข้าใจผมบ้างนะฮะ
ทำไมดึงดราม่า
ว่าผมอะตั้งใจทำ นะฝากไว้ด้วยนะ
อ้าวกินด้วยกันเลย
ๆตรงที่มีชีสอร่อย
ทำไมไม่เอาน้องเจนมาออกรายการบ้างอะ
แใช่
ซวเจนเบื่อแล้วอะ ใช่ เพราะน้องเจนมีนม
พี่รู้ได้ไง
รู้กูดูทุกวัน
เมื่อคืนกูเพิ่งดู
ปกติคู่นี้สวีทกันบ้างไหมเนี่ยเป็นคู่ที่สวีทกันปะ
อยู่มา9 ปีก็ไม่ค่อยสวีทกันแล้ว
พี่พีทเป็นคนยังไงเวลาแบบอยู่บ้านนะเป็นคนแบบหวานโรแมนติกไหม
เนาะ
พูดดีๆคนดูเป็นล้าน
ก็เป็นคน
น่ารัก
ก็ตรงข้ามกับในจออะค่ะ
หรือคนตอแหลว่างั้น
<laughs> เราเล่นน่ารักเป็นบางทีเวลาจะใช้ให้ทำอะไรจะน่ารัก
โอ้เป็นเรื่องปกติ
แต่สำหรับผมอะเจนเป็นคนที่น่ารักมากตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ดูแลอย่างดี
อืม ใช่
ไม่ปากหวานเป็นยังไงตลอด70
ครับ
ปีเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเลย
นี่คบมา10 ปีแล้วเหรอ
70 ปีแล้ว
มันจะเลิกเมื่อไหร่
พรุ่งนี้ <laughs> มีคนหลายคนบอกผมว่าชอบเจนเพราะอะไรเจอเจนได้ยังไงไปกินข้าวอะไรเสร็จใช่ป่ะมาชวนไปร้องคาราโอเกะเปล่ามาชวนร้องคาราโอเกะเสร็จใช่ผม
อืม
มันก็มีเลาะ
ชวนน้องมาร้องคาราโอเกะด้วย
อ้าว
แม่งคิดแผนตั้งแต่เจอหน้าแหละกูว่า
แต่ไปกันหลายคนมากพอไปเสร็จใช่ป่ะเจนมันก็ร้องเพลงพอตอนแรกไม่ได้สนใจเลยแบบพอได้ยินเสียงร้องแล้วนะ คนนี้กูต้องรู้จักให้ได้
อ๋อเหรอแล้วพอรู้จักแล้วล่ะ
โอ้ยลุงนี้ไม่ร้องคาราโอเกะดี <laughs> แล้วที่สำคัญเป็นคนไม่เฟกเลยแถมเป็นคนเกรียนด้วยนะฮะพูดจริง
โอ้เนี่ยตัดภาพครึ่งบนนี่ลามกจกกระเปดใช่ไหม โอ้โห
ว้าว
คือพี่กินใส่ชีสเยอะขนาดนี้เหรอวะ
มันทำให้เข้มข้นเนี่ย
แต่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 
เออทำไมเจนหัวเราะจังวะอ๋อมึงเหรอ บีมสักวันมึงจะโดนตำรวจจับเนี่ยแหละแล้วกูไม่ประกันตัวให้ด้วย
ไม่รักน้องเหรอ
ไม่รักเท่าไหร่หรอกบางที
ไม่เป็นไรผมมีพี่พีท
เอ้ยพี่พีรักไอ้บีมไหม
รักแต่พี่ไม่ไปประกันตัวนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ปล่อยให้มันติดคุกสักวันพี่เล็กอะรักไอ้บีมไหมคือรัก
แหมก็ยังอยากขยี้
นี่
จูบตอนไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ตอนเนี้ย
นี่ สักพักหนึ่งเลย
เฮ้ย
ป๊อปไปเอากีตาร์มาสิ
ไหนเจมหยิบให้ละเจมหยิบได้นะ
จะเล่นเพลงให้ความรักคู่นี้
เอาเลย
อยู่ไหนอะ
ในห้องสนุกเห็นว่าเจนเป็นเด็กไงพอพูดคำเดียวลุกคือลุกนี่คือนิสัยของเจนนะตลอด10 ปีเป็นอย่างนี้จริงๆไม่มีคำไหนที่เราบอกว่าไม่ คือมัน คือทำเลยอ่ะ
เขินอ่ะแล้วป้ามีอะไรดีพูดดิ
มีดีดิคือออกนอกบ้านผมก็กลับสายพอเงินได้มา10,000แล้วก็บอกว่าได้ 2,000 อันนี้ไม่ได้ขายเจนนะแต่เจนเป็นเด็กที่น่ารักจริง
อ้าวเขายังเป็นเด็กอยู่เหรอ
เจนเพิ่ง26เอง
26
โอ้พี่ซัดมาตั้งแต่อายุ16
โอ้มึงรอดคุกมาได้ไงเนี่ยพี่
คนเรามันไม่จำเป็นที่เรื่องอายุแล้วต้องทำให้เราไม่แต่งงานกัน แค่แบบเราสองคนเห็นตรงกันแค่นั้นก็พอ
ใช่ความรักเป็นเรื่องของคนสองคน
ถูกต้องครับ
แต่ถ้ามี3คนเนี่ยคือเรื่องของคนสองใจ ขอมอบเพลงนี้ให้กับคู่รักคู่นี้เพลงนี้เป็นตัวแทนจากผู้ชายคนนี้ที่รักภรรยาประหนึ่งดวงใจ
มันจะชมตัวมัน
ไม่มีใครในดวงใจเขานอกจากอีหานั่น เอ้ยนอกจากเจนคนนี้ครับไม่อยากให้เธอต้องผิดหวังกลัวว่าเธอต้องเจ็บซ้ำๆหากเธอได้รู้จักฉันเธอจะต้องเสียใจไม่อยากเป็นอย่างนั้นเลย อย่ารู้จักฉัน เลย อย่ามารักคน อย่างฉัน ที่มันไม่คู่ควร
กรอบๆเลยเป็น
นี่เสียงมันกำลังคลอดลูก
ไม่อยากให้เธอผิดหวัง ที่รักฉัน เพราะฉันไม่มี ลูกค้า โดนถอนหมด คนดูไม่ชอบใจ ก็ไม่ยอมดู เขาอยากดูสิ นี่คือมูลนิธิ ทำรายการฟรีๆต่อไปนี้ จะขึ้นเลขบัญชี โอนเงินเข้ามานะโอนเงินให้กู ใช่เพราะกูไม่มีลูกค้าแล้วลูกกูจะกิน อะไรเย้ เศร้าจัง สิ้นเดือนนี้ต้องเอาทองไปลงจำนำ
ปรบมือหน่อย
เอ้ยพี่แปงมีพรสวรรค์
พร้อมพวงของมันด้วย
ขอบคุณสำหรับ ผู้ชมที่ปรบมือเสียงดังเกรียวกราวในฮอลล์วันนี้นะครับ
ปอแปะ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 
ถ้ากลัวเสียอรรถรสก็หาเพลงที่คุณชอบเปิด
โอเค
ไปนะครับเพลงนี้ก็เหมาะกับพี่พีชช่วงนี้เหมือนกันพี่พีชเนี่ยทำงานแบบเต็มที่มีความสุขมา
อืม
แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจก็เหมือนกับเพลงนี้ มันเหมือนพายุฤดูร้อนนะ เราแบบเห็นท้องฟ้าใสๆอ่ะเผลอแป๊บเดียวฝนสู้ลงมาเลย
อืม อืม
เพลงนี้ชื่อเพลงว่า
ว่า
พายุฤดูร้อนแม้ว่าเราจะร้องในฤดูฝนก็ตาม
เฮ้ยแต่เพราะดีนะเพลงเนี้ย
ยังไม่ได้เล่น
เคยฟังแล้วน้องเคยร้องให้ฟังแล้ว
เทปนี้มันจะปนด้วยแบบความอัดอั้นตันใจความเศร้าเล็กน้อยแต่มันเป็นแค่เพลงนะ
อ๋อ
ชีวิตพี่พีทตอนนี้ดีขึ้นแล้วเพราะว่าได้กินของอร่อยๆอยู่ข้างคนที่พี่พีทรักอยู่ท่ามสภาพแวดล้อมคนที่รักพี่พีทด้วยแล้วก็
อ่า ที่ดี
FC ที่ดูอยู่ก็รักพี่พีทเหมือนกันแม้ว่าจะ1.7 ล้าน subscribe แต่ดูไป 300,000 ก็ตาม
อ่า
คุณเนาะตัวไหนไม่รู้
พายุฤดูร้อน
ถูกไหม
เหมือนความไม่แน่นอน ของชีวิต ที่เคยเห็นสดใส เหมือนไม่มีอะไร ความโหดร้ายก็เข้ามา มันทำร้ายทุกสิ่งความฝันความจริง ที่เคยสร้างเอาไว้พังทลาย มันลบล้างทุกสิ่งหมดที่พึ่งพิง เหลือเพียงสากความหวังกับน้ำตา ทำลาย อ้าว ขอเสียงทุกคนกันฝันความจริงทุกคนโบกมือจ้ะที่เคยสร้างเอาไว้พังทลายสู้ต่อไปทุกคนคืนลบล้างทุกสิ่งความฝันความจริงอ้าวที่เคยสร้างเอาไว้พังทลาย เมื่อผ่านไปแล้วให้เราลุกขึ้นมา จะอีกกี่ครั้งก็จะลุกขึ้นมา สู้กับพายุ ลูกต่อไป พี่ตูน บอกอยากเห็นคนไทยบินได้ ส่วนพี่พีทอีแหลก อยากเห็นคนไทยคน กินได้
กินได้
ขอบคุณค่ะ ขอบเสียงปรบมืออันดังสนั่น ลั่นทุ่ง
ปอแปะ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 
วันนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้เพราะกูแต่งมา2 เพลง หน้าตาแบบมีความสุขมาก
มีความสุขเลยวันนี้เพราะว่า
นี่ โอ้กอดกัน
เขาเป็นคนรักเมียนะ
เฮ้ย
โอ้เดี๋ยวแว่นมันแตก
โอ้ย
เดี๋ยวเป็นจังหวะให้พี่พีทกินนี่ดีกว่ากินเกี๊ยว
ว่าพี่พีชไม่กินแล้วพี่พีชจะลุกเต้นแล้วเนี่ย
พอพอพอตัด
เอาไปเลิกกิน
โอ้โห ไอ้ที่เอาจริงๆไหมกูหิวแล้วนะ ได้โปรดมารักฉันสักทีเพ้อฝันมาจนเบื่ออยากมีใครสักคนอยู่ข้างกาย ที่รักกันทั้งใจ
สังเกตไหม
ไม่สนที่หน้าตา
เพลงเนี้ย
จะรักเธอจนหมดหัวใจไม่เลี้ยวมองคนอื่น
มันจะมาตอนไหนรู้ป่ะตัวเอง มันจะมาตอนที่เขานั่งกับตัวเองแล้วกำลังแบบมีความสุขอ่ะ
เย่ ไม่เลี้ยวมองคนอื่นเย่
คือเพลงมาไหมเขามองไม่เหลียวมองใครเพื่อไปอะไรเนี่ย
เลิกเพ้อฝันได้ละ
ไม่เหลียวมองคนอื่น
อยากมีเมียสักคน เลิกเพ้อฝันสักทีอีดอก
เพลงมึงเกือบดีแล้ว
อีดอกไงเหมือน E flat เป็นคอร์ด
อ๋อ
ลองจับอีดอกให้ดูจับคอร์ดอีดอกให้ดูดินี่อีดอกทำไม
นี่อีดอก
นี่แฟดอ่ะ
อีสัตว์
เพลงมึงกล่อมทุกคนเลย
เพลงแล้วก็ลม
แต่พี่เล่นเพลงให้คนหลับได้
แล้วก็
เออบ้านพี่
พี่แม่ง
อิน
พีทลมดีมากเลยอะ
ง่วงนอน
ไม่พี่เล่นทำให้คนหลับได้พี่แม่งเจ๋งเว้ย
สบายสบาย เจ๋งว่ะ
แสดงว่าน่าเบื่อจริง
นั่นมันเพลงร็อกเพลงร็อกที่มาไอ้สัตว์ก็มีไอ้สัตว์ yes มึงมันเป็นภาษาแต่ว่ามันไม่ใช่ภาษาไทยด้วย
โอ้จิตวิญญาณพี่
เอามามึงฟังดีๆมึงฟังดีๆก็มาไอ้สัตว์ก็มาไอ้สัตว์ก็มาไอ้สัตว์ก่อนก็มาไอ้สัตว์ก่อนก็มาไอ้เฮ้ก็มีไอ้เฮ้ก็มีไอ้เฮ้ก่อนไอ้มีไอ้เฮ้ก่อน When I do the mother carry tonight yeah.
ไอ้สัสเลิกเล่นเถอะ
พอ ร้องตอนท้ายเลยว่าใคร
ปรบมือหน่อย
เย้ พี่ก็กินหมดจนได้เนาะ
ตัวเองถามได้หน่อยเดทำไมวันนี้ชีสมาอร่อยจังอะ
ก็เขาซื้อชีสมาใหม่ไง
ชีสอะไรวะตัวเองเปลี่ยนชีสอะไร
อาราลี่
<laughs> ขายของเก่งนะ
อ้าวก็ต้องขายดิไม่ขายได้ไงอ่ะบ้านก็ต้องผ่อนรถก็ต้องผ่อนค่าเทอมลูกอีกไหนจะตังเมียอีกอ่ะนี่ยังไม่ให้เขาเลยนะเดือนเนี้ย
ทวงตรงนี้นี่มันหน้ากล้องตัวเองทำอะไรก็ให้เกียรติเขานิดนึงนะ มึงก็ใจกูแล้วนะ
เอามาสิเขาจะส่งชิงโชค
เฮ้ยได้ทองชิงโชคได้ด้วยเหรอ
ใช่ช็อปลุ้นทองทองแดงจิงโจ้
อะไรวะ มันมีรายละเอียดบอกอยู่ซื้อสินค้าแบรนด์ ALLOWRIE ครบ149 บาทต่อ1ใบเสร็จอ่ะมันกดดอกจัน782ดอกจันหน้า5ดอกจันตามด้วยเลขที่ใบเสร็จ8หลักสุดท้ายกดด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกเขาบอกฟรีค่าส่งทุกเครือข่ายตั้งแต่วันที่16กรกฎาคมจนถึง15กันยายน2561แล้วก็บอกให้เก็บใบเสร็จไว้เป็นหลักฐานด้วยนะในการรับรางวัลติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ALLOWRIE Thailand แล้วก็ขอฝากแคมเปญดีๆอย่างนี้เลยครับนอกจากจะได้ลุ้นทองแล้วยังได้ลุ้นไปแดนจิงโจ้กันด้วยนะครับวันนี้ก็มาบอกข่าวดีกันนะฮะก็เข้าไปร่วมแคมเปญนี้กันด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบพีทอีทแหลกอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กับพีทอีทแหลกทาง Channel YouTube Facebook แล้วก็ Instagram เข้าไป follow กันเยอะ พีท_eat_แหลกนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆนะครับที่ดูไปแล้วครับผมมาเต้งเข้าไปขับแท็กซี่ต่อดีกว่าวะ
อืม
ขับแท็กซี่ต่อ